สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเล่าฝันพารวยนะคะ วันนี้ปังก็มีแนวทางความฝัน มาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่10 ฝันว่า มีพ่อลูกจะมาขอซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ลูกชายทะเบียน260เรายังไม่ได้บอกเลยว่าจะขายไหม พ่อลูกมาถึงบอกขอลองขับหน่อย แล้วลูกชายเขาก็สตาร์ทรถขับออกไปลอง ในใจคิดว่าจะบอกขาย 40,000 ดูซิจะกล้าซื้อไหมเวฟ125เขาบอกยังไม่ได้คุยสะดุ้งตื่นก่อน ทะเบียนรถ260นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่10ใกล้สว่างฝันว่า ไปช่วยอาขายของที่ร้านเดิม ปัจจุบันร้านเนี้ยขายเปลี่ยนมือแล้ว ในฝันเนี่ย ฝันว่ามีเด็กนักเรียนผู้หญิง มาซื้อสายรัดข้อมือคล้ายๆนาฬิกา เราเลยตะโกนถามอาว่าเส้นละเท่าไหร่ อาตอบกลับมาว่า98 บาท พอซื้อเสร็จนักเรียนหญิงก็เอามาใส่ที่ข้อมือทันที เราเลยคิดว่า เด็กสมัยเนี้ยดีนะอยากได้อะไรเก็บเงินซื้อเก็บทีละ10 บาท20 บาทรวมๆกันก็ซื้อได้แล้ว ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่10ฝันว่าจับเต่า แล้วก็หงายท้องเต่าดู เห็นเลขถ้าจำไม่ผิด753แล้วพอจ้องดูดีๆเนี่ย เห็นเหมือนใครเขียนโพยหวยที่ท้องเต่าเยอะมาก จำได้คือ853 753แล้วก็42 50 คูณ 50ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่11ฝันว่า มีรถจอดเรียงกัน มีรถที่ล้มทับกันแต่ละคันทะเบียน006กับ600เลขสลับไปมาหลายคันมาก พอเดินไปข้างหน้าเนี่ยเจอรถประสบอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้า ประมาณ 3-4 คันทะเบียนสลับไปมา600กับ006พออีกสักพักมีคนบอกว่า ออกหวยฮานอยแล้วก็เสียใจที่เราไม่ได้ซื้อ แต่ว่าฮานอยไม่ได้ออก600นะ ทะเบียนรถคนฝัน 472 ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่ 12 ฝันว่าขี่รถเครื่องไปไหนสักที่ เจอผีกระโดดซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วย ด่าสวดมนต์ไล่ยังไงก็ไม่ไป แถมมอเตอร์ไซค์เนี่ยบิดยังไงก็บิดไม่ออกอืดมากๆ ทะเบียนรถ 630 630 เนี่ยตรงกับความฝันงวดที่แล้วปางอะแต่ยังไม่ออก ต่อมาพี่หญิงฝันวันเสาร์ที่ 11 ฝันว่าลูกสาวมานั่งดื่มชากาแฟที่หน้าบ้าน แล้วไปรษณีย์เนี่ยเอากล่องทองมาส่ง รู้ว่าทองเนี่ย2 สลึงที่สั่งไว้ แต่ยังไม่จ่ายค่าส่ง ค่าส่ง 6.86 ปอนด์ พอรับของเสร็จขึ้นไปบนบ้าน ขี้เกียจเล่าต่อ <laughs> แค่ไปอ่านเองนะ บางคำปังไม่อยากอ่าน ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 11 ฝันว่ามีผู้ชายแก่เอาเงินมาให้ 50,000 แต่ให้เราทอน 40 บาท แล้ววันถัดมาเอาเงินมาให้อีก 40,000 ให้เราทอน 40 บาทเหมือนเดิม 50,000 ถ้าทอน 40 ก็เหลือ 49,960 สามตัวท้ายเหมือน 40,000 40,000 ถ้าทอน 40 มันก็เหลือ 39,960 ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 11 ฝันว่าปวดอึ เบ่งอึเต็มกางเกงเลย เราจับไว้วิ่งไปอึข้างตึก เพื่อนๆเห็นวิ่งนึกว่าเราเป็นอะไร วิ่งตามมา ตอนที่เรานั่งอึอยู่ข้างตึก อายก็อายเพื่อน เลยพาไปเข้าที่บ้านเก่าเรา เพื่อนนั่งคุยกันว่าถูกหวยกับเรา เลยมาเอาเงิน คนแรกถูก 037 คนต่อมาถูก 43 เราว่าจะไปโอนเงินมาให้เขารออยู่นี่นะ ปีที่แล้วออก303ไม่แน่03อาจจะมา2ตัว แต่งวดนี้ปังชอบ7007บนล่าง แต่ข้างบนเนี่ยไม่แน่ใจว่า มันอยู่หลักไหน แต่ปังชอบตัวเลขนี้นะ037แต่งวดที่แล้วปังฝันนะมัน306ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่11ฝันว่าเจอผีผู้ชายแล้วก็ถามว่า หวยออกอะไรเดี๋ยวทำบุญไปให้ เขาบอกว่า500แล้วก็บอกชื่อด้วยแต่จำชื่อเขาไม่ได้ แล้วเขาก็ขับรถป้ายแดงของเราออกไปทะเบียนรถ1268ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่12ฝันว่าได้ไปไหว้องค์ปู่ ท้าวเวสสุวรรณ ก้มลงกราบที่เท้าท่าน และเงยหน้าขึ้น มองท่านเห็นเลขขึ้นที่หน้าอกท่าน305 306ฝันนี้น่าสนใจมากปังชอบฝันนี้มากเลย305 306ปีที่แล้ว303วันพ่อก็05เนาะ ตัวเลข306งวดนี้ก็ดัง ทีแรกปังก็ลืมฝันงวดที่แล้วไปแล้วนะ พอเห็นเลขดังมันชนกับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วปังฝัน6ตัวเลย ปังจำได้แม่นเลย แล้วก็2ตัวล่างแต่ก็ไม่ออก ต่อมาพี่หญิงฝันวันอาทิตย์ที่12ฝันว่ามีพี่สาวต่างพ่อมาที่บ้านหลังเก่า ยื่นทองบอกว่าให้เอาไปจำนำให้ที 4,000 ต่อมาพี่หญิงฝันวันอาทิตย์ที่12ฝันว่ามีผู้หญิงสติไม่ดีมาขอเงิน100บาท เขาเลยบอกหวยมานะ80 88แล้วก็85ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่10ฝันว่าขับรถชนท้ายรถเพื่อน แล้วก็รถคนอื่นอีก1คัน ท้ายรถเนี่ยบุบเหมือนกันเลย แล้วเราก็ขับหนีไปทะเบียนรถ4314 ต่อมา ผู้หญิงฝันว่ามี ผู้ชายเดินผ่าน ที่เสื้อข้างหลังเขาเนี่ยมีเลข89แต่เราอะถามเขาว่า พี่เลขอะไรเด็ดขอหน่อย เขาก็เลยนึกสักพัก บอกมาว่า09แต่ในใจตอนนั้นน่ะเราคิดว่า08เขาบอกว่าน้องที่รู้จักฝันนะคะเล่าสู่กันฟัง ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่12ฝันเห็นคนขอหวย เขาเห็นเลขในกระดาษเลข41ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่12ฝันเห็นเต่า ใหญ่เท่าคนกำลังเข้าบ้าน แต่เราเนี่ยกำลังจับกบปีนเข้าบ้าน ข้างบนเลยวิ่งลงมาจับ มันดันพลิกตัวหงายท้อง เห็นเลขที่ท้องเต่า925บ้านเลขที่82ในฝันเนี่ยตกใจมากๆไม่เคยเห็นเต่าตัวใหญ่ขนาดนี้เลย โอ้ยเมื่อย ต่อมา ฝันเห็นรถ ป้ายแดง วิ่งออกมาจากบ้านหลังหนึ่ง เรารีบจ้องทะเบียนเขาบอกมีแค่2ตัว มีคนร้องบอกว่าดูสิดูสิรถใครอ่ะป้ายแดง เขาเห็นทะเบียนนะคะ96ฝันต่อมา ฝันว่า ได้ไปดินแดนพญานาค จะเหมือนถ้ำก็เหมือนในฝันเนี่ยสวยมาก ปนความน่ากลัวคิดว่าเป็นเหมือนบาดาล เพราะมีภาพปลาเนี่ยว่ายลอยมาด้วย เขาบอกว่าแอบได้ยินเลขด้วย50ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่12เขาฝันว่าฝนตกน้ำท่วมห้อง พายุแรงมากประตูห้องหลุด น้ำท่วมห้องเลขห้องนะ 207/52ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่11เขาฝันเห็นตัวเองเนี่ยยืนแก้ผ้าอาบน้ำฟอกสบู่ อยู่หน้าร้านอาหาร นานมากคนดูเยอะเลย เขาบอกเห็นเลข447กับ474สีแดงแป๊ดเลย ผู้หญิงฝันนะวันเสาร์ที่11 คลิปนี้มีฝันเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่พูดลีลาเพราะว่าเดี๋ยวยังมีฝันอีกหลายฝัน เพราะว่าปังเว้นช่วงมาหลายวันเนอะ มันก็เลยทำให้ฝันเยอะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ